เวลา 7:45 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ ทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เพื่อควบคุมสุนัขจรจัดซึ่งโปรดให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรี และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสัตหีบชลบุรี ร่วมสร้างพื้นที่ปลอดภัยในพื้นที่โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชแห่งใหม่ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ที่ประสบปัญหาสุนัขจรจัดเข้าไปอยู่อาศัยจำนวนมาก จนส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อประชาชน รวมถึงอาจเป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งพบสุนัขจรจัด 134 ตัว การทำหมันเป็นวิธีดูแลสุนัขจรจัดที่มากเกินความดูแล และเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุด การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อทำหมันและตรวจสุขภาพให้สุนัขจรจัด ที่นำมาจากโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชแห่งใหม่ มีทีมสัตวแพทย์จากโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กองสวัสดิภาพสัตว์ และสัตวแพทย์บริการกรมปศุสัตว์ และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรี ร่วมออกหน่วยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย สุนัขที่รับการผ่าตัดทำหมันและตรวจสุขภาพ จะส่งไปดูแลและฟื้นฟูสภาพร่างกาย ที่ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์ซึ่งเป็นศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดต้นแบบ ที่มีระบบการจัดการตามมาตรฐานสากล ที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รองรับสุนัขได้ประมาณ 3,000 ตัว ประกอบด้วย โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ ทิพย์พิมาน สาขาศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์ อาคารอำนวยการ อาคารแรกรับสุนัข อาคารเลี้ยงสุนัข และอาคารสวนแสดงสุนัข ซึ่งสุนัขทุกตัวจะได้รับการฝังไมโครชิป เพื่อติดตามสุขภาพอย่างใกล้ชิด ปัญหาสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่ง ภายในโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชแห่งใหม่ ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วด้วยทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ในการแก้ไข และจัดการปัญหาสัตว์เลี้ยงไร้บ้าน ผ่านโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน